มันดีจริงเคมีครับผมเคยใช้มาต่อเนื่องหลายปีอยู่
ครับ
มันก็ดีดูสวยงามพอพอเขาหมดฤทธิ์เขาจากเราไปที่เขาจะทิ้ง
ไอ้ไอ้
โรคอะไรให้เราดูแลรักษามากมาย
<laughs> นั่นคือความเสียหายที่ตามมานะครับ
ครับ พอพอสองเดือนขึ้นไปเอาสารพัดอย่างที่คำว่าลุมตูบเชื้อรามั่งอะไรมั่งพอมันนั่นไปไอ้นี่ก็กลัวไม่หายเราก็ฉีดพรุ่งนี้ฉีดลืนนี้เว้นฉีดอะไรมันก็ลงทุนมาก
เออ โอ้โห ไอ้สิ่งนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นคืออะไรครับเรื่องสุขภาพของพี่น้องเกษตรกรเอง
เออมันก็มีส่วนครับมีส่วนใช่ใช่แค่มีเข้าไป
พอเราสูดเอาแต่เคมีเข้าไปเนาะ นี่แหละคือความเสียหายแต่สิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าเราเกิดมาเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณแม่พระธรณี
ครับครับ
เราสาดใส่เอาแต่เคมีลงไปเนี่ยแน่นอนอ่ะแม่พระธรณีก็คงรู้สึกแย่เหมือนกัน
ขนาดนี้ผมพูดนะของผมเนี่ยการการฉีดยาแต่ละครั้งนะบางแหล่งเขาก็ฉีดกันไร่ละร้อยละร้อยของผมเนี่ยฉีดมาตรฐานมาแปดสิบ
ครับ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ตอนนี้เฮ้ยวันนี้พวกพวกพวกเรานะเราจะฉีดบ่อยเราจะฉีดบ่อยครั้งขอลดตรงนี้หน่อยมันก็ลดให้เหลือเจ็ดสิบบาทเนี่ยผมฉีดครั้งเจ็ดสิบบาทต่อไร่เนี่ย
อืม โอ้โห
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยพอบอกว่าให้ฉีดแกไม่ต้องกลัวแกไม่ต้องอะไรคลุมก็ได้เพราะของเราเป็น
ครับ อืม ชีวภาพทั้งหมดโอ้
ชีวภาพทั้งหมดไม่มีอันตรายเลยบอกอย่างนี้เขาก็โอเคเห็นด้วย
สุดยอดนี่แหละครับ นะเอาละ
ก็พร้อมที่จะลุยกับเราตรงนี้เหมือนกันก็บอกมันก็อันตรายที่เราใช้ไอ้พวกเคมีอะเนาะ
อ่ะ ครับ จากความภาคภูมิใจที่เราเห็นเนี่ยนะครับแปลงข้างๆเมื่อเปรียบเทียบ
ก็จะต้องให้ผมพูดดีกว่าทาง <laughs> เจ้าหน้าที่ทางพวกหน่วยงานเขาก็ไปสุ่มๆไปถ่ายคุณก็เห็นแล้ว
ครับ
ก็มันก็มองแตกต่างกันเลยละ
อ่าฮะอ่าฮะ
ทั้งสีทั้งเออใช่
สี สีนี่ชัดเจน
ใช่
รวมถึงเรายังเห็นเศษซากของไอ้อะไรนะเอ่อวัสดุภัณฑ์เอ่อเป็นวัตถุเคมีทั้งนั้นที่อยู่ข้างแปลงเขาแต่สภาพก็ไม่ได้เจริญเติบโตเหมือนเท่าเรา
เออที่พวกยาวัตถุที่เออที่ นั่นแหละกองใช่ใช่ ใช่อืม มันก็ไม่ดีเท่าเราเท่าไหร่
อืมโอ้โหอ่ะตรงนี้มีอะไรฝากบอกไปถึงพี่น้องเกษตรกรที่เป็นชาวนาเหมือนเราอยู่มาขนาดนี้อายุเท่าไหร่แล้วขอโทษครับ
อ๋อ ผมอายุนี้เจ็ดวันที่ยี่สิบหกตุลานี่เจ็ดสิบสี่
โอ้ขนาดนั้นแต่ทำไมดูแข็งแรงอย่างนี้เนาะ
ครับ ก็เราก็ทำงานอยู่อย่างนี้แหละครับคือผมมันก็เป็นลูกชาวนามาตลอดนะเดี๋ยวจบปสี่
อ๋อ
ก็ทำนามาจนป่านนี้
โอ้โห
จิตใจมันก็อยู่กับท้องไร่ท้องนาแต่ท้องไร่ท้องนาของเรามันลืมตาอ้าปากไม่ได้สักทีเพราะอย่างนี้แหละ
สุดยอด นะ อืม อ่าฮะ
เพราะชาวนาของพวกเราเราเนี่ยนะที่ผ่านมามันก็ไม่ดูดีเท่าไหร่ตายไปแล้วก็ตั้งหลายคนมันก็ยังไม่ดูดีขึ้นตอนนี้ผมขอฝากอยู่อย่างหนึ่งว่า
ครับ อืม อืม
พี่น้องชาวนาของของพวกเราทุกๆคนที่ใช้เคมีอยู่นะ
ครับ
ขอให้พิจารณาดูที่เราใช้มา
อืม
ผลมันต่อเนื่องขนาดไหนหรือมันจะลดยังไงให้พิจารณาดูเอาเอง
อืม ครับ
ไอ้นี่มันก็ยังไม่ทันสายเกินไปเท่าที่ผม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 เพิ่งเริ่มแล้วผมงานมันออกมาอย่างนี้ผมก็พอใจมากเลยครับ
ในความคิดของพี่พลเองคิดว่ายังไงครับ
มันแพงก็มันแพงกับว่าแพงผมก็ทุกวันเขาก็ว่าผมแพงอยู่
เออ
ตอนนี้แพงผมฉีดครั้งเดียวหรือสองครั้งเขาต้องสามสี่ครั้งใครแพงกว่ากันล่ะครับ
อ่า อ่า นี่ <laughs> โอ้โห
อ้าว
อยากได้คำตอบอย่างนี้เลย
ใครแพงกว่ากันนะเขาฉีดกันอยู่เรื่อยวันสองสามวันฉีดสองสามวันฉีดแล้ว
ใช่ไหม อ่า
แล้วผมไม่ต้องฉีดอะไรเลย
นี่เลย
อย่างมะลิของผมไปดูของผมได้ผมยังไม่ได้ฉีดอะไรสักอย่างเลยอ่ะ
อันนี้เป็นความสัตย์จริงเลย
จริงเลยจริง
ไม่ใช่เราจะมาแกล้งพูดเพื่อบอกว่าเดี๋ยวจะให้ไปถ่ายออกทีวีเพื่อจะโปรโมทประชาสัมพันธ์ไม่ใช่
ครับ แล้ว ใช่ ถ้าใครไม่เชื่อว่าผมให้ให้เขาเชิญมาดูที่แปลงผมได้รู้ว่าผมยังไม่ได้เคมียังไม่ได้ลงสักแปะเลยแหละ
มาพิสูจน์เลย โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ไปดูได้เลยครับ
เดี๋ยวเราคงต้องตามไปพิสูจน์แน่นอนนะฮะนี่คือคำพูดของเกษตรกรตัวจริง
มะลิ อ่า ครับพูดด้วยหัวใจเลยแหละวันนี้
หัวใจของคนที่เกิดมาเจ็ดสิบสี่ฝนเจ็ดสิบสี่หนาว
อืมนั่นแหละ
นะฮะและทำงานอยู่ในภาคการเกษตรมาโดยตลอด
ใช่
เราก็อยากจะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับด้วยความซึ้งใจนะฮะกับสิ่งที่เรามาเราบอกว่าวันนี้เราก็มาด้วยหัวใจนี่คือ ลุงชัยใส่ใจเกษตรครับเราจะไปทุกถิ่นทุกที่เราจะไปตามหาเซียนที่เขาทำเกษตรเเรื่องการเกษตรในแต่ละอย่างวันนี้เรามาพบเซียนปลูกข้าวตัวจริง อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีจบป สี่ ไม่เคยใฝ่ฝันเรื่องอื่นอยากจะพัฒนาปรับปรุงเรื่องของนาตัวเองให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาให้มันมีผลผลิตดีดั่งที่ใจปรารถนาวันนี้พบสิ่งดีๆแล้วกับปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรเอาละครับกับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรต้องบอกว่าเราคงจะต้องติดตามกันต่อไปจนกว่าแปลงข้าวแปลงนี้จะออกผลผลิตมาให้เราเราจะตามพิสูจน์ดูว่าขั้นต่ำแปดสิบถังต่อไร่จะเกินขึ้นมากี่ถังตามมาพิสูจน์กันแล้วเราจะรู้ว่าของจริงดีจริงอยู่ที่นี่แหละครับ เป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการจะ นำเอาวิธีการอย่างนี้ลงไปสู่แปลงปลูกจริงๆก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันนอกจากนี้ครับหลายต่อหลายท่านครับต้องการที่จะมีอาชีพเสริมต้องการจะมีรายได้เสริมหรือท่านที่อาจจะเกษียณอายุราชการออกมาหรือว่าออกมาเอ่อเขาเรียกว่าเกษียณตัวเองออกมาต้องการจะมาประกอบสัมมาอาชีพส่วนตัว แล้วอยากจะ ร่วมภารกิจกับบริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยโดยการมาตั้งร้านค้าเล็กๆจัดจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร ย่อมได้ โทรศัพท์กลับเข้ามาเลยครับรีบจดเบอร์กันไว้ ช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่สะดวกติดภารกิจอยู่ไม่เป็นไรจดเบอร์ไว้ก่อนเมมใส่เครื่องไว้ก่อนมีเวลารีบติดต่อกลับเข้ามา เรากำลังตั้งศูนย์จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรในพื้นที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ หนึ่ง หมู่บ้าน ไม่มีคู่แข่ง เราอยากให้ทุกท่านมีโอกาสสร้างงานสร้างอาชีพแบบนี้แล้วปล่อยไว้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานได้เนี่ยแหละครับรีบติดต่อกลับเข้ามา อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ยั่งยืนแน่นอนครับภาคการเกษตรในประเทศไทยของเรา เป็นอาชีพหลักของคนไทยอยู่แล้ว ดังนั้นลุงชัยอยากเชิญชวนทุกท่านครับมาร่วม ตั้งร้านขายปุ๋ยสีตราปามังกร หลายคนครับติดต่อเราเข้ามาแล้วบอกว่าโอ้โห ต้องการจะเป็นศูนย์จัดจำหน่ายล่ะแต่เวลานี้ขาดซึ่งทุนทรัพย์ เรามีแหล่งกองทุนไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ถ้าท่านโทรก่อนมีโอกาสก่อน ดังนั้นแล้วรายการเซียนเกษตรที่จะนำพาสิ่งดีๆมาให้ท่านอย่างนี้ต้องรีบคว้าไว้นี่คือโอกาสครับ เอาละครับวันนี้ลุงชัยใช้เวลาของรายการเซียนเกษตรมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วต้องขอบคุณมากๆกับหลายๆท่านนะครับที่โทรศัพท์เข้ามาสอบถามข้อมูลโทรศัพท์เข้ามาแจ้งเจตจำนงในการที่จะร่วมตั้งศูนย์จำหน่ายปุ๋ยซีตราปามังกรรวมถึงทุกท่านที่ส่งข้อมูลเข้ามาแล้วบอกว่าต้องการปุ๋ยซีตราปามังกรไปใช้ ขอบคุณจริงๆจากใจลุงชัยเลย และวันนี้ครับเราเชิญชวนทุกท่านดูรายการเซียนเกษตรกันไปเรื่อยๆแต่อย่าลืมนะครับท่านชมรายการเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบและท่านจะพบกับเรื่องจริงครับวันนี้ลุงชัยล่ำลาไปแล้วขอทุกท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ